เขาบอกว่าเพจดอกจิกพิเศษใส่ไข่
ได้เปิดเผยรายการต่างๆที่น้องไม้เนี่ยจ่ายให้กับคุณซาร่านะครับตั้งแต่คลอดจนถึงปัจจุบันเนี่ยร่วมสิบล้านบาทครับคุณผู้ชมถึงแม้ระยะหลังเนี่ยงานของน้องไม้จะน้อยลงแต่ก็ยังจ่ายทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับเพจดอกจิกเนี่ยยังแสดงบิลนะครับแล้วก็สลิปการจ่ายเงินต่างๆเช่นบิลค่าไฟที่ค้างชำระมาสี่เดือนรวมเป็นเงินหมื่นกว่าบาทนะครับบิลค่าโทรศัพท์รายการยิบย่อยต่างๆนานาก็มาเบิกจากไม้หมดเลยแม้แต่ค่าถุงเท้าของน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทค่าของขวัญค่าน้ำค่านิติค่าจิปาถ่ายเยอะแยะมากมายแต่กลับกีดกันไม่ให้พ่อเจอกับลูกครับ
ว่า
ค่ะก็ก็เนี่ยแหละนั่นคือต้นเหตุละค่ะว่าไม้ไม่ได้เจอกับลูกนะคะก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่ไม้เองก็เลยต้องมีการโพสต์ระบายความรู้สึกผ่านทาง
ผม
อินสตาแกรม เขาสรุปคร่าวๆประมาณว่าตลอดเวลาหลายปีเนี่ยคือตัวไม้เองอ่ะเขาอดทนมาตลอดเอ่อสงสารลูกแล้วก็เครียดสังคมตราหน้าว่าผมเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบแต่ผมยืนยันสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงและมีหลักฐานหมดทุกอย่าง
อ่าฮะ ครับ
ผมยืนยันว่าไม่มีคำไหนหรือเจตนาในคำร้องที่ยื่นต่อศาลจะไปพรากลูกจากอกแม่
ฮะ
ผมเพียงไปยื่นคำร้องขอใช้สิทธิอำนาจปกครองร่วมเท่านั้นไม่ใช่สิทธิ์ในการปกครองแต่เพียงผู้เดียว
อืม อืม
อ่า
สิ่งที่ผมต้องการมีอย่างเดียวก็คือว่าผมอยากเซ็นรับรองบุตรเรื่องราวเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมเข้าใจว่าผมเนี่ยไม่ยอมเซ็นรับรองบุตรแต่ซาร่าเนี่ยบอกว่ารอให้น้องโตก่อนอย่างที่มดดำบอกแหละแล้วค่อยให้ลูกตัดสินว่าผมเนี่ยควรเป็นพ่อน้องหรือไม่ด้วยตัวเองด้วยตัวของน้องเองผมจะไปจะไม่ร้องต่อศาลเลยถ้าซาร่าไม่กีดกันให้ผมเจอลูกผมคิดถึงแม็กซ์ครับ
ผม อือ
ก็คือพ่อเขาคิดถึงลูกเขานั่นแหละ
ถูกต้อง
แป๊บนึงเนี่ยคนที่รู้เรื่องราวมันไม่ใช่เฉพาะพวกเรารู้หรอกคนอื่นเขาก็พอรู้มาบ้างแหละ
อ่าฮะ
ค่ะ
หญิงแม้ก็มาคอมเมนต์ว่าไม้แบกรับทุกอย่างมาหลายปีแล้วทุกครั้งที่โดนด่าโดนใส่ร้ายก็ไม่เคยออกมาอธิบายแต่ก็ทนให้คนย่ำยีตลอดแล้วก็กระแสสังคมเนี่ยฟังความข้างเดียว
ครับ อ่าฮะ
อ่านหนังสือไม่เกินแปดบรรทัด
ครับ
แล้วเอามาตัดสินคนเนี่ยทั้งชีวิต
ค่ะ
นะรู้สึกทับทิมมาริกาเขา
อ่าฮะ
ค่ะ
ออกมาพูดว่ายังไงดาดา
คือผมมีคนทัพทีมเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ามีคนบิดเบือนความจริงเก่งชี้โพรงให้ชาวเน็ตเนี่ยทัวร์ลงผิดที่เก่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยชอบด่าไม้ว่าไม่ทันคนไม่ทันเกมไม้ยอมมามากแล้วแล้วก็มีความรับผิดชอบมาเสมอทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจอลูกบ้างพร้อมทิ้งท้ายนะคะบอกว่าแซ่บมากกว่าค่าใช้จ่ายหนักมากเลี้ยงกี่คนน่ะพูด
เนี่ยแหละ
ครับผม
วงเล็บนะขีดเส้นใต้เลี้ยงกี่คนนะพูด
อันนี้แหละคือประเด็น
ฮะ
คนก็เลยบอกว่าเหมือนกับอ่ะภาษาชาวบ้าน
อืม
ไอ้นายแบบนั้นรุ่นน้องไหม
ก็เอาง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเหมือนเอาเงินผัวเก่ามาเลี้ยงผัวใหม่
รุ่นน้อง
เออตาหนุ่มเลิศ
ไม่ได้พูดนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับดาราแลนด์
ดาราแลนด์เอาไปเต็มนะฮะเอาไปเต็มฮะดาราแลนด์
ถ้าดาราแลนด์มึงทำได้อย่างเงี้ยรายการมึงดังเรตติ้งมึงดีไปนานแล้ว ไม่ใช่ยืนคอตั้งอ่านข่าวกันอยู่
ก็แบบ
เออ
มันเป็นคอนเซปต์มันเป็นคอนเซปต์
หนูต้องอย่างนี้เหรอคะ
อ่า
คอตั้งอ่านข่าวดารานี่มันไม่ได้
เออ
เอาไม่ได้มด
ลูก
ไม่ได้ใช่ไหม
หนูต้องอย่างนี้เช่น
อ่า
ชาวบ้านเขาว่ากันว่ายังไง
ก็ชาวบ้านเขาก็เมากันบอกว่าเหมือนเหมืมือนกับว่าฝ่ายหญิงเอาเงินผัวเก่ามาเลี้ยงผัวใหม่ค่ะอย่างนี้ต้องอย่างนี้เหรอ
ว่า โปรดิวเซอร์ดาราแลนด์ดูแล้วปรับนะคะอย่างนี้ค่ะ
แล้วอย่างนี้เหรอเอาต้องอย่างนี้นะ
ไม่ใช่คอตั้งเอ๊ะกูตื่นมา คอตั้งตั้งอ่านข่าวกูนึกว่าอ่านข่าวแบบว่าวันที่สิบเก้าเขาจะไปชุมนุมกัน
โหคอ
ต้องอย่างนี้
คอตั้งหน้า เอ สี่ ครับผมตรงนี้นะ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี